สวัสดีครับผมก็ช่างเก่งแอร์กล้องวงจรเช่นเคยครับวันนี้ก็มาแนะนำวิธีปรับอุณหภูมินะครับรีโมทเป็นแอร์สีเนี่ยนะครับรีโมทมันก็จะเป็นตัวนี้อ่าหรือบางเพื่อนช่างจะชอบเรียกว่า Daikin มาเลยนะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะไม่มีปุ่มกดนะบอกว่าอันนี้เป็นองศาฟาเรนไฮต์เนาะเรามันไม่มีปุ่มกดว่าเปลี่ยนองศาระหว่างเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะมันไม่มีวิธีอ่ะท่านที่ดูแล้วก็โอเคนะครับขอบพระคุณมากที่แบ่งปันความรู้กันอ่ะช่างช่างที่ยังไม่รู้นะไปเจอพอดีผมนี้ผมมาล้างแล้วมาเจอพอดี วิธีกดง่ายๆอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับกดอุณหภูมิ temp ขึ้นลงนี่แหละ เห็นไหมครับอ่ะกดค้างไว้ ครับ อ่ะ กดค้างไว้กดสองปุ่มเนี้ยครับขึ้นลงเนี่ยกดค้างไว้นะครับมันจะกลับมาเป็นอุณหภูมิปกติเซลเซียสเห็นไหมครับอ่ะก็ใช้ได้แล้วแบบนี้นะครับ เครื่องก็ทำงานได้ปกติอ่ะอันนี้ไม่ได้เปิดนะมันกด temp ขึ้นลงเฉยๆอ่ะพอเปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้อ่ะอันนี้มีไฟเตือนด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุเกิดจากสิ่งใดนะครับโอเคครับผม ครับเทคนิคดีๆบายช่างเก่งแบ่งปันกันครับ